ขาวโจโลครับ ขาวโจโล เหลืองซึ่งปึ้ง เหลืองซึ่งปึ้ง แล้วดำกับเหลืองตึง <laughs> กินข้าวเสร็จก็ลุยกันต่อ เสียดายอย่างเดียว ไม่มีบึก
ไม่มีบึกว่ะ
โอ้ย โอ้ ลองดู ลองดู โอ้ ไม่รู้ปลาอะไรครับขึ้น ปุ๊บ เม็ดเต็มปากเลย โอ้ย เม็ด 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 กดนี่ก่อน เม็ดขึ้นเต็มเลย โอ้ ลม โอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ลุงเนตร พาลุย ลุงเนตร พาลุย ลุงเนตร พาลุย
ลุงเนตรเจอปลาครับ อยู่ในแหเนี่ย อยู่ในแหเนี่ย น้ำมันลึก โอ้ น้ำลึกครับ น้ำลึก เจอไหม ปุ๊บ โอ้โห หนักขนาดไหน ลุบๆ ลับๆ อ่ะ โอ้ย เอาเลย คนไหนครับ น้ำมันลึก น้ำมันลึก ยังมีอีกหลายตัวแล้วครับ เนี่ยจับไม่ทัน อีกหลายตัว อีกหลายตัว
เอ้ย ละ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 
เยอะเลยฮะ
แล้ว เน็ตเฮ้ย โอ้มันลึกนึงใจก็เบาเลย บุกนะ
ไปพอแล้วตามพอมันเลิกจะเข้าไปทำปุ่นนะ
เดี๋ยวรับที่ใหญ่กัน ดูนี่ได้เหรอ
ตัวใหญ่นั่นน่ะอยู่ข้างน่ะ
เนี่ยงงติ๊กอ่ะ
ได้กะที่ข้างน่ะนักวะ
ได้ค่ะที่นั่น
เข้าไปหลายตัววะ
ก็เลยงงไง
เขาก็ดำเอาดำเอาอ่ะโอ้
เฮ้ยไอ้ชอนะเบี้ยเลย
เมฆปัดตันนะเมฆปัดตันนะ
ที่ใส่ปลาเหรอ
อยู่ที่น้องสะใภ้
ก็ที่หมดจบไปน่าชิมหมดหรอ
เหนื่อยเขาพักก่อนครับ เหนื่อยได้ก่อน เหนื่อยเลยเห็นเลย
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้ นู่นครับเขาได้อย่างตัวใหญ่เหมือนกันครับนู่น ยังใหญ่เลยไหม โอ้โหนะครับเดี๋ยวโชว์กล้องหน่อยกล้องหน่อยนี่โชว์กล้องหน่อย นู่นครับนู่นก็ได้ครับ ปนในเหมือนกันปนในเหมือนกัน พอได้ตำน้ำพริกครับ
น้ำเนี่ย
ตัวนี้ปะกันแล้วครับประชันกันหน่อย
อะไรมาชมมี่เนี่ยก็
ไม่แหรู้ได้เป็นไหนวะ แหแซ่บ ลูกได้หายแหอยู่ เฮ้ยลึกนะเว้ย
ทำไมอย่างนี้ก็เนี่ยนะมาเขียนอย่างนี้เนี่ย อย่างนี้ด้วยเนี่ยนะ
เอาไม่ไหว เหนื่อย
เลยยังไงมากูก็มันก็บอกไปเลยไปเลย ไปเลยเหรอ เนี่ยกูถ่ายกันดูนะ ไปพอยตัวมันนะดูมาดูเขากัน
ไม่ไหวละ
ลึกมากนั่นน่ะ มีแต่ข้อ ข้อไม่เหรอเส้นอะไร
น้ำมันลึก โอ้ย เล่นเอาเหนื่อยเลย ไม่ต้องรอมันขึ้นครับ ทอดส่งเลย ปลามันเยอะ มันไงมันก็โดนครับ ถ้าไม่โดนก็แล้วไป
หัวไผ่วะ
โอ้ย แหม บานนี่มั้ง ลองดู ลองดู ลึกมือ อุ๊บ เออ ตอนนี้บานนี่ขนาดเนี้ย เดี๋ยวรอให้มันแหถึงดินก่อนครับ น้ำมันลึก โอ้ โอ้ ปลาไหนน่ะ เน็ต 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 ลอยให้เนาะ ลุงเนตรจะเอาไม้ปักเอาครับ เพราะน้ำมันลึก โอ้ ลึกแต่ลึกว่ะ โอ้ ฮะ ก็เนี่ย แถวเนี้ย ปลาในเท่านั้นน่ะ เอ๊ะ ปักดินบ่เข้าแฮะ ปักดินไม่เข้า มาไหมครับ เขาฟัง เป็นเล็ก เขาฟัง ปักไม่อยู่
หวานได้ทั้งบ้านก็ซื้อมา
อุ้ย เจอแล้ว เจอหม้อ
มันจะโดนมือผมอ่ะ อยู่เนี่ย โดนมือว่ะ ลาวอะ
โอ้ ชอบครับ ปลิบปลิบ <laughs> เอาละครับ ตัวสวยๆพอได้ตำน้ำพริกครับ โอ้ย
โอ้น่าจะไหม นี่ก็ไม่
โอ้ย คนนกก็จับกันได้เยอะเลย โอ้ยผมขึ้นแล้วผมออกแล้ว
ว่าเอ้ย
เจอครับเจอแล้ว
ลึกนะเนาะ
ไปเรื่อยๆ ไปปลาที่มันตื้นหม้อปลาอยู่บน
อีกแล้วครับ
ได้เลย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 
น้ำเลอะเหมา
โอ้ยปะไนเลยครับปะไน ปะไน
เลย
พอได้ตำน้ำพริกพอได้ตำน้ำพริก
แต่มันไม่ต่อกันเนาะ
แหหัวทีนะพอมาเนี่ยเรา เอาขนาดไหนพวกปลา
จะเดินหรอก
เ
ยำมันเลยกับ ว่าเกี่ยวใส่วะถ้าโดนปากคน
เจอแล้ว
มาตัวไหนใส่นะ ไปงมปลาป่าเลย
โอ้ย ครับ โอ้ ลองดูลองดู โอ้ไม่รู้ปลาอะไรครับขึ้น ปุ๊บเม็ดเต็มปากเลย โอ้ยเม็ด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  กดนี้ก่อน เม็ดขึ้นเต็มเลย โอ้หลม โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ มี ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห เบ็ดเต็มเลยครับ เมื่อกี้ลุงเนี่ยเตะใส่ตัวใหญ่เลย โอ้ ปะไหนครับปะไหน ปะไหนปะไหนโอ้ยมีอีกมีอีกมีอีก โอ้ยปะไหนครับ เรียกกดที่เหวก่อนมีครับมีโอ้ไปไหน โอ้โห ไม่เต็มเหวปะไหนครับปะไหนใหญ่ โอ้ชนชน สวยคนที่ตำน้ำพริกครับ โอ้มีอีกมีอีก โอ้ภาษาพากันขึ้นไปทางบนนู้นนะครับ เขาไม่สู้น้ำลึก ลุงเนตรชอบน้ำลึกครับปลาตัวใหญ่ มีอีกมีอีก ลุงเนตรเตะใส่อยู่ครับเมื่อกี้ คู่มันหรือเปล่าคู่มันในหรือเปล่า กดตีนไว้ก่อนครับกดตีนไป ขึ้นแรงเลยครับ ไปไหนเลย โอ้ โอ้ โอ้ออกตะลับตัวใหญ่ด้วย โอ้ตัวใหญ่ออกแล้วมั้ง โอ้ โอ้ โอ้ไปไหนล่ะ โอ้นี่ปลาบูครับปลาบู น่าจะมีอยู่ครับน่าจะมีอีกปลาบู พอได้ตำน้ำพริก มีหรือเปล่า มีอีกไหม โอ้ยปลาบูนะครับบูใหญ่โอ้ปลาบูทั้งนั้นเลย ไม่ได้ละการละแบบนี้ เสริมละเสริมใหม่ละ โอ้ มีอีกไหม ออกไม่ได้มั้ย โอ้บูนะครับยังมีอีกตัวยังมีอีกตัว โอ้ เอา ยังมีอีกตัวครับติดแต่แหอยู่นะ ตัวสวยๆครับตัวสวยๆ โอ้เสียดายปลาช่อนใหญ่ ติดอยู่อีกตัวนะเมื่อกี้ ไปไหนซะ บูแล้วครับ โอ้ยดงปลาบูดงปลาบู เจอแล้ว โอ้ย มีอีกหรือเปล่า หลายตัวแล้วเนี่ย โอ้ ได้กับปลาบู มีอีกหรือเปล่า เจอครับเจออยู่เจออยู่เจออยู่เจอยังอยู่โอ้ย ตัวสวย โอ้ โอ้โอ้ ชนครับชน ชนใหญ่ครับ เจออีกแล้ว เอาละครับพอได้ตำน้ำพริกแล้ว โอ้ยลุงเนตรกว่าจะเอามันได้ไม่เล่นไม่รู้กี่ยก เหนื่อยครับเหนื่อย โอ้ เอาละ ถึงก็ต้องถอดถุงเท้าครับ เหนื่อยเลย น่าจะตัวนี้แหละที่ลุงเนตรตามหาโอ้ มันเป็นหล่มครับมันเป็นขี้เลน ไม่มีละ พอเล่นเอาเหนื่อยเลย มีแล้วบ้าง โอ้ย โอ้ย เล่นไม่รู้กี่ยกกว่าจะได้มัน โอ้ย แต่ก็คุ้มครับ โอ้โห แหจมดินเลย เป็นขี้เลน เป็นขี้เลน เพื่อนๆ ที่มาด้วยเขาไม่สู้น้ำลึก <laughs> ไปโน่นแล้วยังไม่ลงมาเลย ตรงนี้เล่นคนเดียวเลยตรงเนี้ย ปลาเยอะครับ แต่น้ำมันลึก เดี๋ยวเขาเอาลงมาเนี่ย โอ้ <laughs> ซักเกอร์ก็มีครับ ซักเกอร์ หรือว่าปลาดูด นี่ครับ ปลาดูด เอาไป กว่าจะเอาได้ เล่นเขาเหนื่อยเลย ลุงเนตรก็ถ่ายให้ดูบ้าง ไม่ได้ถ่ายให้ดูบ้างครับ เพราะว่ามันเหนื่อย กว่าจะเอาปลาได้แต่ละตัว โห น้ำมันลึก คุ้มค่าเหมือนกัน คุ้มค่าเหมือนกัน ทอดรอเพื่อนๆ ตรงนี้แหละครับ จะไปไหนอะ โอ้โห มันเป็นขี้หญ้าอยู่ข้างล่างอะครับ ปลาเยอะเลย มุ่นอยู่ขี้หญ้า แห <laughs> เดี๋ยวสะบัดแหก่อน ถึงกับต้องถอดถุงเท้าอ่ะ งั้นเหยียบไม่รู้เรื่องครับ มันเป็นขี้หญ้าเยอะ แล้วก็ขี้เลน เป็นลม ครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานกัน เพราะว่าลุงเนตรก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง มันเหนื่อย <laughs> น้ำก็ลึกครับ ถ่ายให้ดูบ้าง ไม่ได้ถ่ายให้ดูบ้าง เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับว่าได้เยอะขนาดไหน วันนี้เสียดายครับ ปวดหลังปวดเอวหมดเลย ไม่ได้เอาพุงแหงนมา <laughs> ไม่ได้บึก มาดูผลงานนะครับ นี่ครับที่ใส่ปลาใหม่ของลุงเนตร <laughs> พอได้ตำน้ำพริกเลย ตัวใหญ่ๆ ครับ
นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ
ตัวใหญ่
โอ้โห ใหญ่ๆ ครับ
เอาไปอีกนี่
เอาไปจี่ให้แมวครับ
ไปตำน้ำพริกครับ ได้ตัวใหญ่นะครับเนี่ยครับ แล้วลุงเนตรไม่ค่อยได้ถ่ายครับเนาะ ปลาในครับ ปลาในนี่ลุงเนตรจะเอาไปตำน้ำพริก <laughs> เดี๋ยวไปดูของพรานสามครับ นี่ของพรานสามครับ
ช่วงเช้าครับ
จะเป็นปลานิล แล้วก็ปลาสร้อย
ครับ นี่ครับ
ใส่น้ำแข็งด้วย เพราะมันจะได้ไม่เน่าครับ ไม่เน่า
นี่ช่วงบ่าย
นี่ครับ ของพรานสามก็ปลาใน ปลาสร้อย ปลานิล ตัวใหญ่เหมือนกันครับ ได้เยอะ ได้เยอะ วันนี้ถือว่าพอได้ตำน้ำพริกกัน
ครับ ช่วงบ่าย
นี่ครับ พรานสาม แล้วก็พรานโฮ จะแบ่งปลาครับ สี่หุ้น สี่หุ้น ตกปุ้น ตกปุ้น
นี่ครับ
ตกปุ้น ตกปุ้น ดูครับ ดูครับ เนี่ย นี่เขาหารวมกันครับ ประมาณเกือบ30 โลนะครับเนี่ย ประมาณเกือบ30 โล ส่วนมากจะเป็นปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยเยอะทางนี้แล้วก็ปลาในปลาช่อน ปลานิล เนี่ยครับปลาธรรมชาติหมดเลย ตอนนี้ตกปุ้นกี่ปุ้นก็พันสาม
สี่ปุ่นครับ
สี่ปุ้นสี่ปุ้น สี่ปุ้นกับสี่กองนะครับบาลุเนตเรียกว่าสี่ปุ้น หรือว่าสี่กอง ได้เยอะครับได้เยอะ
ช่วยคัดไป
เนี่ยเขาแบ่งกันไปเอาไปตำน้ำพริกครับ วันนี้ลุงเนตรพันสามแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนก็มาหาปลามาไกลครับห่างจากบ้านก็เกือบ30 กิโลอะ มาน้ำมะน้ำโป่งน้ำมันแห้งครับช่วงนี้น้ำมันแห้ง ก็เลยพากันมาหาปลาพอได้ตำน้ำพริกครับ เอาไปตำน้ำพริกหมดอะวันนี้ ช่วงนี้ลุงเนตรก็ไม่ค่อยได้ออกไปปักเบ็ด ก็จะมาหาปลา ว่างก็จะไปปักเบ็ดครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับกันแล้วครับอยากกลับบ้านครับ